ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 1384 ตอน จ้างบวชแก้บนหลวงปู่สวงได้ด้วยเหรอ ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่อยู่ในวัยกลางคน ยังคงต้องทำขนมและห่อหมกขายเพื่อเลี้ยงชีพ เหมือนโชคชะตากลั่นแกล้ง ที่ทำให้เธอประสบปัญหาในเรื่องของนิ้วล็อก และเรื่องสำคัญก็คือปวดขาอย่างทรมานมาก จนทำให้เดินไม่ค่อยสะดวก แต่ก็ต้องทน แม้ว่าจะปวดขาแค่ไหน แต่ก็ไม่สามารถหยุดพักได้ จำต้องทำขนมหวานและห่อหมกส่งให้กับพี่สาวขายให้มีรายได้เล็กๆน้อยๆด้วยอาการปวดขาที่ไม่หายสักทีหนึ่ง จนไม่รู้ว่าจะทำยังไง ด้วยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่มีความศรัทธาหลวงปู่สวงด้วยหัวใจอยู่แล้ว และได้ฟังเรื่องราวของหลวงปู่ จากทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัยมาตลอด จึงได้ลองบนขอหลวงปู่ ให้ช่วยให้ตนเองหายปวดขา โดยบอกกับหลวงปู่ว่า ถ้าตนเองหายจากปวดขา จะไปจ้างคนบวชให้กับหลวงปู่3 วัน ทั้งนี้เหตุผลก็เพราะว่า ตนเองต้องทำขนมและห่อหมกเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว จึงไม่สามารถจะทิ้งไปบวชได้ เรามารับฟังเรื่องราวอย่างละเอียดจากคุณป้าประพิษกันว่า หลวงปู่จะยอมช่วยเหลือตามที่คุณป้าขอหรือไม่ แล้วจะมีใครมารับจ้างบวชแทนคุณป้า ในระหว่างที่รอปาฏิหาริย์จากหลวงปู่อยู่นั้น ได้มีเรื่องราวปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับคุณป้าอีกหรือไม่ เรามารับฟังกันเลยครับ ชื่ออะไร
ชื่อประพิษแท้กล้วย
ประพิษแซ่ก๊วย
จ้ะ
เป็นคนจีนเหรอ
แฟนเขาเป็นจีน
อ๋อ
จ้ะ ก็
แล้วเริ่มแรกนี่เป็นยังไงอ่ะ
เริ่มแรก ที่ยังไม่ได้ฟังพี่อูนะนิ้วมันล็อก นิ้วข้างซ้ายมันล็อก
เออ
แล้วฉันก็ รักษาก็ไม่รักษาเขาบอกรักษาไม่หายฉันก็เลยปล่อย พอนิ้วล็อกเสร็จแล้วฉันทำงานหนักก็มาเป็นหัวไหล่ยกไม่ขึ้น
เหรอ เหรอ
ฉันก็ไปฉีดยามา2 เข็ม
อืม
พอไปฉีดยามา2 เข็มก็ไม่เห็นดีไม่เห็นหายฉันเอาละมาฉีดแล้วเปลืองตังค์วะนะ
เหรอนะ
ก็มาเจอคลิปพี่อู๋
นานหรือยังนี่นานหรือยังนานหรือยัง
เจอที่ ไม่นาน2 เดือน 3 เดือนนี่แหละ
เหรอ
ไม่นาน
อืมอืม
แล้วพอดีก็ทำไงดีเนาะฉันก็แฝนหลวงปู่สวงรุ่นหนึ่งอยู่แต่แฝนไม่เป็น10 ปีแล้ว
เหรอเอามาจากไหน
ฉันก็เอาเหรียญ
เอามาจากไหนอะ
อันนี้ที่วัดไพรพ้ฒนาเนี่ยตรงกระต๊อบไอ้จากกันเนี่ย
อ๋อ อืมอืมอืม
ฉันไปเปลี่ยนผ้ามาหลายหนแล้วนะแต่ทีนี้
อืมเหรอ
จ้ะแล้วฉันก็ เอาเหรียญนั้นมาจุ่มในแก้วน้ำฉันก็ทำขอให้ขอกินน่ะขอเอาให้กินน้ำมนต์ของเขาอ่ะ
อืม อืม
ทีนี้เหรียญ กรอบมันแตกน้ำมันก็เข้า
เออ
เนี่ยแต่ฉันก็ใช้แต่ใช้หนเดียวเนี่ย
อืม
แล้วฉันก็เลยเอาน้ำมนต์กินแล้วน้ำมนต์ที่เอามาจากวัดหลวงปู่สวงฉันไปเอามาสองแพ็คหนึ่งวันนั้นฉันก็เลยกินน้ำมนต์
เอามาสองแพ็คเหรอ
เอามาแพ็คเดียววันนั้นไปวันนั้นเอาไปแพ็คเดียวแล้วก็
อ๋อ อืม
มาแจกลูกคนละขวดละขวด
อืม
ฉันก็เลยกินหน่อยเดียวกินจิ๊บจิ๊บเลยกลัวมันหมด
เอ้าเรา
ก็เติมน้ำ
เราก็หาขวดลิตรครึ่งอะเนี่ย เอาน้ำมนต์ปู่หยดไปหน่อยนึงเออน้ำมนต์มันจะได้อยู่นาน
เนี่ ย ฉันก็เติมไปหน่อยนะพอดีคนที่ว่าผัวเขาตามบอดเขาส่งมาฉัน2 ขวดอย่าอะไรนะที่ก็เป็น
ๆอ๋อ
อีกทีแค่เนี่ยเขาส่งมาฉัน2 ขวดแต่ฉันว่า
อืม
เอาอันนั้นนะเติมมั่งและของฉันที่เอามาจากหลวงปู่สวงมั่งก็เติมกินเนี่ยไก่จะหมดอีกแล้ว
อืม อืม
ฉันก็เธออยู่ๆมา นิ้วล็อกมันก็หาย
อืม
แต่นิ้วล็อกก็เป็นหลายเดือน
เหรอ
เป็นมาก่อนหลายเดือนแล้วนิ้วล็อกมันหายไปตั้งเมื่อไหร่ไม่รู้ฉันก็พอสวดคาถาเขาทุกคืนเลยนะฉันไม่เคยขาดเลยนะ
อืม อืม
แล้วก็ฉันก็ทำมาเรื่อยๆอยู่ๆมา แขนเริ่มยกขึ้น พอแขนเริ่มยกขึ้นน้ำที่ฉันให้เขา เปลี่ยนให้เขากินทุกวันทุกวันนะที่เอาไปให้เขาเสวยนะ
อืม อืม
ฉันก็เอาน้ำนะมาเทใส่ขวดเทใส่ขวดแล้วฉันก็กิน
อืม
ฉันกินด้วยแล้วฉันเอาไปรดทุเรียนด้วย ผ
<laughs>
สมกับเอ็มที่ให้เขาแล้วไม่มีใครกินฉันก็เอา
อืม เออ เออที่ถวายปู่
เนี่ยทำอย่างเงี้ยทำมานาน
ต้องบอกว่าน้ำที่ไปถวายปู่กับเอ็มที่ถวายปู่อืม
ฉั <laughs> นพูดยังไม่ค่อยเข้าใจนะ
<laughs>
แต่ปู่ไม่ถืออยู่แล้วล่ะ
ไม่ถือปู่ไม่ถืออยู่แล้วปู่ง่ายๆอยู่แล้ว
แล้วพอนั่นก็หัวเข่าข้างฝาเป็นอีก
อืม
หัวเข่าข้างฝาเป็น แล้วฉันไปทำบุญในวัดพระเขาก็มองฉันละฉันไปยกกับข้าว
อืม
เขาว่าทำไมโยมเป็นอะไรเดินอย่างฉันเดินไม่ได้เลยฉันเดินต้องลากขานะหัวเข่าอ่ะ
เหรอ
ฉันก็เอาอีกฉันก็ อ่ะเอาหายหลวงปู่รักษาอีกก็เลยทีนี้พูดตัดสินใจบนเลย
อืม
หลวงปู่สวง ท่องคาถาจะท่องคาถาก็บนเขาก่อนว่า
อืม
ขอให้ลูกบอกชื่อบอกนามสกุลนะรักษาให้หาได้เดี๋ยวจะไปจ้างเขาบวช3
อืม
วันทีแรกฉันบอกฉันจ้างเขาบวช3 วัน
จ้างเขาบวชหมายถึงอะไร
จ้างชีไง
อ๋อแล้ว
จ้างคนที่ก็เคยบวชน่ะแล้วฉันก็ไปด้วยแล้วตัดสินใจยังไงไม่รู้จริงแหละฉันว่ามันไปไม่ได้ไง
อืม
ทีนี้ฉันตัดสินใจแล้วคนที่เขาบอกให้เขาบวชให้เนี่ยเขาบอกว่าเจ๊ห่วงไปเองเหอะเจ๊ห่วงไปด้วยมันจะได้ผลเร็ว
อืม
ฉันก็เลยไป
อืม
แล้วฉันก็ไปบำเพ็ญกันอยู่เนี่ย3 วันเนี่ยแล้วพอดี หัวเข่ามันหายลากทีนี้เดินเกิดตอนเช้ามืด ทำเขาเรียกอะไรอ่ะทำสมาธิแล้วก็เดินจงกรมอ่ะเนาะ
อืม อืม
หัวเข่ามันก็ลั่นดังปล็อก
อืม
พอกตลอดเนี่ยยังไม่หายลั่นยังว่าอ๋อ ไอ้ที่ปวดน่ะหายไปแล้วแต่หัวเข่าลั่นเดี๋ยวจะต้องเอายาเสริมสักหน่อย
อืม
แบบว่าต้องช่วยเขาหน่อยนะเนาะ
อืม
เหมือนหัวเข่ามันเสื่อมหรืออะไรสักอย่างนึงนะ
ใช่ใช่
แต่ปกติแล้วไม่เคยดังหรอก
เหรอ
มันได้แต่ปวดแล้วเดินไม่ได้
อืม
มันว่าปวดก็ไม่ปวดมันขัดน่ะมันเหมือนมันขัดกันน่ะ
อืม
เนี่ยแล้วฉันก็ทำมาแล้วฉันก็เล่าคนอื่นฟังหมดนะเขาก็เฉยกันฉันก็ว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ฉันเชื่อของฉัน
อืม เออใช่ใช่ใช่
ฉันก็บอกกับคนฉันบอกว่าฉันหายตรงนี้ฉันก็นับถือตรงเนี้ย
อืม นั่นแหละเขาไม่เจอกับตัวเขาจะไม่รู้หรอก
แล้ว ใช่ฉันโอ้ฉันดีใจว่าโอ้และโทรศัพท์เนี่ยเหมือนกับที่คิดของคนอื่นๆที่บอกว่า
อืม
ทีแรกฉันไม่ได้มีโทรศัพท์แบบนี้หรอกทีนี้ฉันจะ ขึ้นเครื่องแล้วมันไม่มีหมอพร้อมเขาก็ไปเปลี่ยนโทรศัพท์มาให้
อืม
พอไปเปลี่ยนโทรศัพท์มาอยู่ๆมาเอ้า หลวงปู่สวงเด้งมา
อืม
เด้งจริงๆเด้งมาฉันโอ้ยฉันดีใจเลยนะฉันว่าอ้าวมีหลวงปู่สวงแต่ฉันก็เลยฟังแต่นั้นนะไม่เคยขาดเลย
อืม
ฉันจะฟังอยู่3 อย่างนะหลวงปู่สวงแล้วก็ธรรมะสัญจร
อืม
เนี่ยฉันจะฟังประจำ
<laughs>
<laughs> แล้วเขาก็มาเข้าฝันฉัน
เหรอ
แบบหลวงปู่มาเข้าฝันฉันเล่าให้ เจ๊ติ๋วฟังทิ้งแล้ว
อืมอืม
มาเข้าฝันฉันว่า ฉันทำบุญบ้านแล้วพระน่ะ8 องค์มานั่งอยู่ข้างละ4
อืม
และตัวท่านน่ะมาที่หลังผม ไอ้ผ้าลายๆเหมือนกับไอ้เนี่ยไอ้ปฏิทินปีเนี้ยที่ฉันได้มาเนี่ยเขาใส่ผ้าลายๆขาวๆแบบนั้นเนี่ย
อืม อืม
เขาก็ขึ้นมานั่ง เขาขึ้นมาเขามุ่งมาตรงกลางเขาขึ้นมาตรงทางหลังพระที่นั่งกัน4 องค์อ่ะ แล้วเขาก็หายไปยังไงไม่รู้แล้วก็เลยตื่น ฉันก็เล่าให้เจ๊ติ๋วฟัง
อืม
เจ๊ติ๋วเขาก็เลยให้ซื้อ91
อืม
งวดนะ
ฮะ
<laughs> แต่ดวงฉันยังไม่มี
เหรอ
ผ่าทุกงวดเลย
อืม
ซื้อถูกแต่กลับตัวสลับที่ไง
อืม
ฉันก็ว่าดวงแล้วยังไม่มีเดี๋ยวเขาก็ต้องหายสักวัน เนี่ยฉันบนท่านไว้อีกแล้วเนี่ย
อ่ะเราบนบวชแล้วเราไม่ได้บวชเหรอ
บวชฉันไปด้วยไง และคนที่จ้างฉันก็ให้
เราทีแรกเราบนบอกหลวงปู่อ่ะบอกว่าเราจะบวชไม่ใช่เหรอ แล้วเราไปจ้าง
ที่แรกเลยก็บอกว่าจะจ้างเขาบวชให้3 วัน
อ๋ออ๋อ อ๋อบอกว่าจ้าง
ที่แรกเลยอ่ะ
อ๋อบอกว่าจ้างเขานะ
จ้างเขาวันนี้เขาก็เลยทักกันคนนั้นนะคนจะบวชให้เนี่ยเขาก็เลยทักว่าเจ๊ไปด้วยเจ๊ไปบวชเองเนี่ยมันได้ผลเร็วเขาว่างั้น
ใช่ใช่
ฉันก็เลยไป พอไปแล้วก็ดีนะโอ้นะฉันเคยคิดนำบ้านช่องจะทำยังไงอะไรฉันก็ภาวนาว่าขออย่าให้ฉันคิดพะวงเลยอะไรแต่ก็ดีนะพี่โอ้อยู่นู่นก็เลยดีสบายใจ
อืมอืม
แล้ววัดนี่ดีมาก
วัดอะไรเนี่ยวัดอะไรเนี่ย
วัดหนองประโยชน์หนองประโยชน์มันขึ้นกับไอ้แปดริ้วอ่ะ
วัดอะไร อืม
ดีวัดนี้คนสำหรับคนไปวิปัสสนาเนี่ยโอ้เงียบดีจริงๆอยู่ทิวเขาไง
เหรอ อ๋อ
ดีมากเลยวันเนี้ยเดี๋ยวฉันกลับมาเมื่อกี้เนี่ย
เหรอ
แต่พระไม่มีนะตอนนี้มีพระมีอาจารย์องค์เดียว
อืมเอาที่วัดไม่มีพระเลยเหรอ
ถ้าเวลาเขามีงานอะไรอย่างนี้เขาไปนิมนต์ที่อื่นมาเพราะออกพรรษาเขาก็สึกกันหมดพระหนุ่มๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วเจ้าอาวาสเขานี่เขาก็เป็นหมอนะ
เหรอ
แล้ววันที่เขามาสวดให้สวดทำวัดเย็นที่ค่ะฉันไปบวชวันแรกอ่ะ
อืม
เขาบอกเขาเป็นอะไรไม่รู้เขาบอกไม่รู้โยม อาจารย์ไม่รู้เป็นอะไรมา จะเขาให้เขาเนี่ยเขาตรวจน้ำอ่ะเขาขึ้นไปบนกุฏิเขาแล้วอ่ะเขาตรวจไมค์ออกมา
อืม อืม
ฉันก็ว่าทำไมเนี่ยอาจารย์ทำไมเสียงเขาเบาแท้ แล้วพอเช้าเขาบอก
อืม
ฉั
อืม
นก็เลยบอกกับเขาว่า สงสัยหลวงปู่สวงจะลองอาจารย์แล้วมั้งฉันก็พูดเล่นกับเขา <laughs> แต่เขาบอกเขาไม่เคยเป็นจริงๆ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เขาบอกเขาไม่เคยเป็นไม่รู้ฉันก็แต่ใจฉันคิดนะว่าเนี่ยการหลวงปู่สวงก็หมอก็หมอไงเขาก็เป็นหมอภาคคนเนี้ย
อืม <laughs>
<laughs> แต่เขาบอกว่าไม่มีอะไรมากแล้วสวดมนต์เนี่ยสวดไปไม่มีอะไรแล้วก็ให้สวดแล้วตอนนี้ก็ให้สวดคาถาเงินล้านเยอะๆ
อืมอืม
แต่ฉันก็สวดของปู่สวงฉันก็สวดฉันสวดทุกคืนอยู่แล้ว ฉันนับถือมากเลยฉันขอบคุณพี่อู๋มากเลยเนี่ย
อืม
และบุญอันนี้ฉันขอถวายให้แบ่งบุญให้แก่หลวงปู่สวงไปเป็นและขอแบ่งบุญให้พี่อู๋และครอบครัวด้วยนะ
อ่า อ่าสาธุ
ขอให้พี่อู๋จงทำของปู่สวงไปเรื่อยๆฉันติดตามตลอดเลยแต่ช่วงหลังๆนี่
จ้ะ
ที่ฉันถามพี่อู๋ว่าที่ฉันไปไหนที่ฉันไปที่ว่าวัดอะไรที่ถามพี่อู๋ว่า แบ็คโคน่ะแบ็คโคแหละฉันลืมฉันก็เลยไม่ได้ไปแล้ววัดอะไรฉันลืม
วัดลำพญาสุทธาราม
เนี่ยนั่งรถไปก็ท่องไปเรื่อยเพราะนั่นนะเอาลืมเดี๋ยวไปวันหลังวันนะ วันนั้นไปธุระตรงไหนไม่รู้แล้วก็อยากจะให้ก็เลยไปเที่ยวไงให้ไปไหว้
เอา จด อืม
วัดลำพญา
เออวัดลำพญาสุทธารามเยื้องแมคโครนครปฐม ปกติทำอะไรอ่ะปกติอ่ะ
ฉันเป็นแม่ค้าทำขนมส่งกับห่อหมกปลา
เหรอ
ฉันเป็นแม่ค้า
โอเคเอาละขอให้ขายดีนะ
จ้าจ้าขอบคุณพี่อู๋ค่ะ
แล้วก็ อย่าเจ็บอย่าไข้กันเนี่ยนะหายแล้ว ทางช่องเชื่อแน่เหลือเกินว่า หลวงปู่ยังไม่ไปไหน หลวงปู่ยังคงเฝ้าดูลูกหลานที่ศรัทธาหลวงปู่ทุกคน ไม่ว่าเขาผู้นั้น จะยากดีมีจน แต่ที่สร้างความอัศจรรย์เป็นอย่างมากก็คือ ผู้ใด ที่มีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่ คลิป YouTube ของทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ที่ทำเพื่อเผยแผ่เรื่องราวของหลวงปู่ มักจะไปกระเด้งที่โทรศัพท์ของผู้นั้นอยู่เสมอ ดังเช่น ของคุณป้าประพิษ และอีกหลายๆท่านที่ทางช่องได้เคยสัมภาษณ์มา เมื่อป้าประพิษกลับมาจากไปจ้างบวชแก้บน3 วัน ดังที่ได้บอกไว้กับหลวงปู่ ป้าประพิษ ก็รีบโทรมายังทางช่องทันที จากน้ำเสียงที่ปลื้มปิติ ขนาดผมเองเมื่อได้รับฟังก็พลอยมีความสุขไปด้วย อิลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ